าน ไปเก็บผักหวานไปเก็บผักหวานอันนี้บ้านหนองนกเขาค่ะเพื่อนๆบ้านหนองนกเขาตำบลนาฝายอำเภอเมือง นี่แหละเรามาเก็บยอดวิวค่ะเพื่อนๆเรามาเก็บยอดวิวนะเรามาเก็บไม้ ในฤดูกาลเนาะค่ะเนาะโอ้ยคนคนเบิ่งดูคน เบิ่งดูดอกคูณค่ะดอกคูณ นะคะดอกคูณเหลืองอลามต้นทองอุไรค่ะต้นทองอุไร แล้วก็มะม่วงเป็นผล เรียกว่าบ้านหนองยาป้องนะคะ บ้านหนองยาป้องนี่ค่ะ ทางเข้าบ้านหนองยาป้องเนาะ
ทอดปลาปลาทุกปีนะ
มาวัดสำโรง วัดสำโรง ไปเป็นตึกรามบ้านช่อง เนาะ ตึกรามบ้านช่องนี่ก็จะเป็นถึง เอ่อท้องฟ้า สว่าง <laughs> ท้องฟ้าสว่างด้วยแสงอาทิตย์นะเมฆหมอกนะคะก็ วัดค่ะวัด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  สองข้างทางเนาะ ก็ยังต้นไม้ก็ยัง สองข้างทางแล้วก็เป็น ไร่มันค่ะเพื่อนๆนะนำเที่ยวดู บรรยากาศสองข้างทางเส้นนี้ไปไหนนี่พ่อถึง เอ่อท้องฟ้า สว่าง <laughs> ท้องฟ้าสว่างด้วยแสงอาทิตย์นะเมฆหมอกนะคะก็สมปองบัวพิลา ใช่เหรอ สมปองกันที่อันเพื่อนตายไปแล้วนะตี ยอดวิวหาคอนเทนต์ค่ะหาคอนเทนต์เราก็จะได้จากสองข้างทางนี่แหละ เราได้สองข้างทาง เราจะไปคอนวิวสวยๆเนาะ ก็ดูไปค่ะดูไปวิวสวยๆวิวสวยๆวิวสวยๆ อืมไม้ ในฤดูกาลเนาะค่ะเนาะโอ้ยคนคนเบิ่งดูคน เบิ่งดูดอกคูณค่ะดอกคูณ นะคะดอกคูณเหลืองอลามต้นทองอุไรค่ะต้นทองอุไร แล้วก็มะม่วงเป็นผลเก็บผักหวานเราจะไปเก็บผักหวาน ผักหวานสวนอันคนรู้จักกันผอค่ะผอมี มีสวนผักหวานเราจะไปเก็บผักหวานนะคะ ยังไงก็นะชมคลิปให้จบจ้า ค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้จ้ะ นี่แหละเรามาเก็บยอดวิวค่ะเพื่อนๆเรามาเก็บยอดวิว นะเรามาเก็บหวาน ไปเก็บผักหวานไปเก็บผักหวานอันนี้บ้านหนองนกเขาค่ะเพื่อนๆ บ้านหนองนกเขาตำบลนาฝายอำเภอเมือง นี่ค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็มีต้นคูนนี่แหละค่ะ ต้นคูนนี่ก็เป็นไม้ยอดฮิตเหมือนกันนะเราปลูกไว้ข้างทางเห็นไหมคะนี่ต้นทองอุไรค่ะต้นทองอุไร แล้วก็มะม่วงเป็นผลไม้วิวสวยๆเนาะ ก็ดูไปค่ะดูไปวิวสวยๆวิวสวยๆวิวสวยๆ นี่แหละเรามาเก็บยอดวิวค่ะเพื่อนๆเรามาเก็บยอดวิวนะเรามาเก็บเนาะ ด้านหน้า ด้านด้านข้างนี้ด้านซ้ายด้านซ้ายมือค่ะ ด้านหน้าด้านขวามือวิวทิวทัศน์สวยงาม ให้เห็นวิวสวยๆเนาะ วิวสวยๆสวยๆเอ้า เนาะ ด้านหน้า ด้านด้านข้างนี้ด้านซ้ายด้านซ้ายมือค่ะ ด้านหน้าด้านขวามือวิวทิวทัศน์สวยงาม ให้เห็นที่สอนมอราชภัฏอะ
อ๋อสมปองเขานี่ล่ะลูกพันมัน
ที่สอนมอราชภัฏอะ
อ๋อสมปองเขานี่ล่ะลูกพันมัน อ๋อก็สมปองบอกกินเขานี่ อยู่บ้านเดียวอยู่บ้านเดียว
เอาคนไม่ใช่คนบ้านจอกเหรอ
อ๋อ
นี่แหละเรามาเก็บยอดวิวค่ะเพื่อนๆเรามาเก็บยอดวิว นะเรามาเก็บ นี่ก็เป็นการ ออกเดินทางหาคนที่เห็นถนนเพราะว่ามีรถคันหนึ่งข้างหน้าเดี๋ยวจะติดป้ายทะเบียน เราติดป้ายทะเบียนก็ให้เห็น ถือว่าเป็นบังแสงแดดไปด้วยนะคะ นี่แหละเรามาเก็บยอดวิวค่ะเพื่อนๆเรามาเก็บยอดวิว นะเรามาเก็บจินตนาการเป็นรูปต่างๆได้เลยนะคะเพื่อนๆไม่ไม้ ในฤดูกาลเนาะกันเนาะโอ้ยคนเบิ่งดูคน เบิ่งดูดอกคูณค่ะดอกคูณ นะคะดอกคูณเหลืองอลาม วัดค่ะวัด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  สองข้างทางเนาะ ก็ยังต้นไม้ก็ยังวัดสำโรง วัดสำโรง ไปเป็นตึกรามบ้านช่อง เนาะ ตึกรามบ้านช่องที่เป็นเนาะ ด้านหน้า ด้านด้านข้างนี้ด้านซ้ายด้านซ้ายมือค่ะ ด้านหน้าด้านขวามือวิวทิวทัศน์สวยงาม ให้เห็นเก็บผักหวานเราจะไปเก็บผักหวาน ผักหวานสวน อันคนรู้จักกันผอค่ะผอมี มีสวนผักหวานเราจะไปเก็บผักหวานค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็มีต้นคูนนี่แหละค่ะ ต้นคูนนี่ก็เป็นไม้ยอดฮิตเหมือนกันเราปลูกไว้ข้างทางเห็นไหมคะนี่ต้นทองอุไรค่ะต้นทองอุไร แล้วก็มะม่วงเป็นผลที่เห็นถนนเพราะว่ามีรถคันหนึ่งข้างหน้าเดี๋ยวจะติดป้ายทะเบียน เราติดป้ายทะเบียนก็ให้เห็น ถือว่าเป็นบังแสงแดดไปด้วยนะคะที่สอนมอราชภัฏอะ
อ๋อสมปองเขานี่ล่ะลูกพันมัน
จินตนาการเป็นรูปต่างๆได้เลยนะคะเพื่อนๆไม่ จินตนาการเป็นรูปต่างๆได้เลยนะคะเพื่อนๆไม่วิวสวยงามค่ะเพื่อนๆวิวจะสวยงามมาก ดูด้านข้างค่ะ ด้านข้างก็เห็น ก้อนเมฆต้นไม้เรียกว่าบ้านหนองยาป้องนะคะ บ้านหนองยาป้องนี่ค่ะ ทางเข้าบ้านหนองยาป้องเนาะ
ทอดปลาปลาทุกปี
เขียวชะอุ่ม ดอกคูณต้นคูณก็ยังออกดอก นะคะแต่ที่จะขาดไม่ได้เลยคือไม้ยอดฮิตเนาะ คือชองอุไร
บ้านย้ายบ้านแม่เฒ่า บ้านอานะ
โอโอโอบ้านอา มีให้เห็นก้อนเมฆสวยๆนะคะเพื่อนๆมาวัดสำโรง วัดสำโรง ไปเป็นตึกรามบ้านช่อง เนาะ ตึกรามบ้านช่องนี่ก็จะเป็นมอราชภัฏชัยภูมินะมอราชภัฏชัยภูมิ นะที่เราเพิ่งนะผ่านมาด้านหลังของของมอราชภัฏชัยภูมิเก็บผักหวานเราจะไปเก็บผักหวาน ผักหวานสวน คนรู้จักกันผอค่ะผอมี มีสวนผักหวานเราจะไปเก็บผักหวานถึง เอ่อท้องฟ้า สว่างนะคะ ท้องฟ้าสว่างด้วยแสงอาทิตย์นะเมฆหมอกนะคะก็
อ้อมไปผู้พระ
อ้ออ๋ออ้อมไปภูพระ
อ้อมไปราชภัฏแม่นเบิดเนาะ
อ๋อ บรรยากาศจะสวยงามค่ะเพื่อนๆวันวิวสวยๆเนาะ ก็ดูไปค่ะดูไปวิวสวยๆวิวสวยๆวิวสวยๆเก็บผักหวานเราจะไปเก็บผักหวาน ผักหวานสวน คนรู้จักกันผอค่ะผอมี มีสวนผักหวานเราจะไปเก็บผักหวานให้กับพี่ เอ ไอ ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook ที่ให้ให้เราได้มาสร้างสรรค์ผลงาน สองข้างทางแล้วก็เป็น ไร่มันค่ะเพื่อนๆนะนำเที่ยวดู บรรยากาศสองข้างทางเส้นนี้ไปไหนนี่พ่อตรงนี้นะคะก็ขอบคุณมากเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้
อ้อม
นะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ ว้าวต้นคูณค่ะต้นคูณ
ไปสมปองมัน
ต้นคูณเนาะ สมปองไหนล่ะพ่อ
ปอง ปองปอง
นี่ก็เป็นการ ออกเดินทางหาคน วัดค่ะวัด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  สองข้างทางเนาะ ก็ยังต้นไม้ก็ยังที่สอนมอราชภัฏอะเด็ก
อ๋อสมปองเขานี่แหละลูกพันธุ์มัน
ยอดวิวหาคอนเทนต์ค่ะหาคอนเทนต์เราก็จะได้จากสองข้างทางนี่แหละ เราได้สองข้างทาง เราจะไป วัดค่ะวัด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  สองข้างทางเนาะ ก็ยังต้นไม้ก็ยังวิวสวยๆเนาะ วิวสวยๆสวยๆเอ้า สมปองบัวพี่ล่ะ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
สมปองกันที่อันเพื่อนตายไปแล้วนะตี ถึง เอ่อท้องฟ้า สว่างนะคะ <laughs> ท้องฟ้าสว่างด้วยแสงอาทิตย์นะเมฆหมอกนะคะก็ที่เห็นถนนเพราะว่ามีรถคันหนึ่งข้างหน้าเดี๋ยวจะติดป้ายทะเบียน เดี๋ยวติดป้ายทะเบียนก็ให้เห็น ถือว่าเป็นบังแสงแดดไปด้วยนะคะเก็บผักหวาน <laughs> เราจะไปเก็บผักหวาน ผักหวานสวนอันคนรู้จักกันผอค่ะผอมี มีสวนผักหวานเราจะไปเก็บผักหวาน <laughs> ไปเก็บผักหวานไปเก็บผักหวานอันนี้บ้านหนองนกเขาค่ะเพื่อนๆ บ้านหนองนกเขาตำบลนาฝายอำเภอเมือง
บ้าน บ้าน
เขียวชะอุ่ม ดอกคูณต้นคูณก็ยังออกดอก นะคะแต่ที่จะขาดไม่ได้เลยคือไม้ยอดฮิตเนาะคือชองอุไร
บ่ก็สมบอกบอกกินผมนี่ อยู่บ้านเย็นแล้วอยู่บ้านเย็นแล้ว
เอาเพิ่นไม่ใช่คนบ้านจอกเหรอ
อ๋อ
มันวิวสวยๆเนาะ ก็ดูไปค่ะดูไปวิวส